ดีแล้วที่ไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
เพราะว่าเทคนิคมี2ระดับ
ระดับแรกคือ
ทำมาหากิน
ระดับที่สองคือ
สร้างชื่อเสียงให้วงตระกูล
พี่อยู่ในระดับ
ทำมาหากิน
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้น Elliott Wave Harmonic Elliott Wave เป็นเรื่องของการสร้างชื่อเสียงของวงตระกูล ทำไมรู้ไหม เคยเปิด search ในพวก พันทิปหรือว่าที่เขาโพสต์กันในอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ครับ มันจะมีคนโพสต์อยู่2ประเภท
ประเภทที่หนึ่งคือ
ประเภทที่1คือใส่ volume ใส่เส้นค่าเฉลี่ย
อ๋อ
ไม่ได้รับความสนใจเลย
อ๋อ
แต่ถ้าไอ้นั่นเกิดขึ้นนับ wave 1 2 3 4 5
แล้วมีจุดจุดจุดว่าจะไปตรงนี้
เออ
โอ้โห
เฮ้ยไอ้นี่มันเทพเว้ย เนี่ยคือชื่อเสียงของวงตระกูล
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
มันเป็นอย่างนี้จริงๆไม่ต้องใช้มันเลย
เอาชีวิตจริงเนี่ยเทพไม่ชนะเหรอพี่
ไม่ชนะเพราะว่าคนที่ชนะคือฝรั่งก็บอกแล้วฝรั่งมันใช้ระดับเทพไง เรากำลังต่อสู้กับคนที่รู้เรื่อง
อ๋อ อย่างดี
Elliott Wave มา100 กว่าปีอะ
อ๋อเพราะเขาเป็นคนสร้างทฤษฎีนี้
ขณะที่ ใช่แล้วคุณเพิ่งเรียนอ่านตำรามาปีเดียวคุณจะไปสู้เขาได้ไง
เพราะฉะนั้นเราจง
เพราะฉะนั้นดึงลงมาระดับทำมาหากิน
ทำมาหากินก็พอ
พอ
โอเคนะครับ